เราไปดูในเรื่องของสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมากันก่อนเลยนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเร่งติดตามการส่งจ่ายน้ำดิบจากเขื่อนมาพักบ่อพักน้ำดิบประปาภูมิภาคเพื่อป้องกัน 46,000 ครัวเรือนในพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมาจะขาดน้ำในช่วงหน้าแล้งค่ะ ที่สระเก็บน้ำดิบการประปาส่วนภูมิภาคนครราชสีมาบ้านโนนไม้แดงเหนือตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยนายวิจิตรกิจวิรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้จัดการประปาส่วนภูมิภาคร่วมกันลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าในการดำเนินการสูบน้ำดิบจากอ่างเก็บน้ำลำมูลบนและอ่างเก็บน้ำลำแชะผ่านแม่น้ำมูลที่สระเก็บน้ำดิบอำเภอเฉลิมพระเกียรติ โดยล่าสุดนะคะการประปาส่วนภูมิภาคได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อสูบน้ำดิบจากแม่น้ำมูลไปยังจุดพักน้ำดิบเพื่อผลิตน้ำประปาแจกจ่ายให้กับประชาชน ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะทางการประปาส่วนภูมิภาคสาขานครราชสีมาได้ทำหนังสือขอความร่วมมือจากทางจังหวัดเพื่อขอน้ำดิบจากอ่างเก็บน้ำลำมูลบนและอ่างเก็บน้ำลำแชะมาผลิตประปาให้กับประชาชนกว่า 46,000 ครัวเรือนในพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมาซึ่งอยู่นอกเขตชลประทานเนื่องจากน้ำเดิมที่กักเก็บในสระประปาเหลือน้ำใช้การได้เพียง 20 วันเท่านั้นนะคะ ซึ่งเกรงว่าในช่วงหน้าแล้งปริมาณน้ำดิบจะมีไม่เพียงพอผลิตน้ำประปาให้กับประชาชนผู้ใช้น้ำในเขตพื้นที่บริการ ล่าสุดค่ะการประปาได้เร่งสูบน้ำดิบเข้าสู่สระกักเก็บน้ำรวม 3 แห่งพื้นที่กว่า 700 ไร่เพื่อให้เต็มความจุที่ 4 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งปริมาณน้ำที่ส่งมาในครั้งนี้เป็นการป้องกันการขาดแคลนน้ำของประชาชนในช่วงหน้าแล้งถึงกลางเดือนกรกฎาคม 2568 ค่ะ